สวัสดีนะคะ สวัสดีกับช่วง บ่ายๆเนาะกับบรรยากาศร้อนๆเลยนะคะ ตอนนี้คุณแม่มาส่งข้าวให้กับพ่อควานนะคะ คุณแม่อยู่ที่วังทะลุค่ะ มาเยี่ยม คุณแม่บ่อเงินแล้วก็พี่บ่อทองนะคะ อากาศร้อนมากเลย ช้างทุกเชือกเนี่ยยืนตากแดด สงสารมากๆเลยนะคะ ร้อนนะ คุณแม่ร้อนมากๆเลยนะคะ ดูเป่านะคะ พ่นน้ำใส่ตัวแล้วนะคะ คุณแม่ของเรา โอ้ร้อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวพ่อควานจะพาลงไปอาบน้ำนะคะ คุณแม่ นะคะ ดูนะคะ ร้อนมากเลยคุณแม่เราเด็ดเปรี้ยงเลยนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากๆเลย เห็นคุณพ่อควานบอกว่าพาลงน้ำ3 ครั้งแล้วนะคะ3 ครั้งแล้วเนี่ยเพิ่งบ่ายโมง นะคะ พาลงเล่นน้ำ3 รอบแล้วนะคะ ทางนี้ก็พี่บ่อทองนะคะก็เป่ามือแล้วนะคะ ร้อนเหมือนกันค่ะ ไม่มีแดดที่กำบัง แดดให้เขาเนาะร้อนมากเลยสงสารช้างจัง บางเชือกก็แอบๆนะคะนู่นนะริม ยูคานะคะ ได้ร่มบ้างไม่ได้บ้างนะคะ เจอแดดบ้าง ได้อยู่ในร่มบ้างนะคะ พี่บัวทองร้อนใช่ไหมคะคนสวย เดี๋ยวพ่อควานจะพาลงไปอาบน้ำนะคะ โอ้สงสารมากๆเลยนะคะ บรรยากาศร้อน อบอ้าวเลยบรรยากาศวันนี้นะคะ โอ้ดู สงสารทุกๆเชือกเลยนะคะ ช้างยืนตากแดด อีแม่แล้วก็ สงสารดูนะคะ เป่ามือเป่าลมแล้วนะคะ พี่บัวทองของเรา นะคะ คุณแม่ก็ไม่น้อยหน้านะคะ ร้อนเนาะแต่ละเชือก ร้อนนะคะ ทางนี้ก็หนุ่มรีซอร์นะคะ ยูคาก็ยืนต้นตายแล้วนะคะ ทางรีซอร์หลักของรีซอร์นะคะ แต่ของเรานี่เจอแดดตรงจังๆเลยนะคะ คุณแม่ร้อนใช่ไหมคะ โอ้ นี่ก็คุณยายทองคูณนะคะ คุณยายทองคูณอยู่ในร่มนั้นก็เป็นคุณยายบัวลอยนะคะ คุณยายดีหน่อยคุณยายมีร่มได้อาศัยเนาะ อาศัยหลบแดดหลบความร้อนนะคะ คุณยายบัวลอย แต่ว่า คุณยายทองคูณนี่รู้สึกว่าจะเป่ามือเป่าลมแล้วนะคะ ร้อนมากๆเลยวันนี้ ร้อนใช่ไหมคะคุณยายนู่นนะ คุณยายก็ พ่นน้ำพ่น มือ ใส่ตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าบรรยากาศร้อนมากเลยนะคะ โอ้ยเนาะ ทำไงเนาะจะให้เขามีร่มเงา สงสารมากๆเลยนะคะ เนี่ยบรรยากาศที่วังทะลุ วันนี้ร้อนอบอ้าวเลยนะคะ สงสารเชือกที่ยืนตากแดดนะคะ วันนี้ คุณแม่ก็เป่ามือเป่าลมแล้วเป่าลมอีกนะคะ ร้อนมาก นี่นะคะโอ้ ร้อนได้ใจจริงๆเลย ร้อนมากๆ เดี๋ยวคุณพ่อพาไปอาบน้ำนะคะคุณแม่ ร้อนใช่ไหมคะ อยากเล่นน้ำแล้วนะคะ โอ้ร้อนมากๆเลย คงไม่อยากกินอะไรหิวอะไรแล้วมั้งเนี่ยอากาศบรรยากาศร้อน น่าจะอยากเล่นน้ำอย่างเดียวเนาะ คลายความร้อนได้เล่นน้ำอาบน้ำ น่าจะสบายตัวสบายใจนะคะดูนะคะคุณแม่ร้อนมากเป่า มือเป่าลมออกแล้วนะคะโอ้ยพี่บัวทอง โอ้ยสงสารช้างจัง ทำไงเนาะ ร้อนนะคะเขาร้อนแล้วมันเหมือนกับว่าทำให้เขาหงุดหงิดนะคะ ช้างร้อน นางร้อนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไปตามคุณพ่อให้นะคะเดี๋ยวพาคุณพ่อพานางลงไปอาบน้ำดีกว่าเนาะร้อนมาก ค่ะตอนนี้พ่อควาน ของแม่บ่อเงินแล้วก็พี่บ่อทองนะคะควานพี่ปาล์มก็กำลังจะพาพี่บ่อทองแล้วก็คุณแม่บ่อเงินนะคะลงไปอาบน้ำอันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วคะคุณพ่อ รอบที่เท่าไหร่นะคะ อ๋ออันนี้รอบที่4แล้วนะคะ นี่นะคะเราจะพาคุณแม่แล้วก็ พี่บ่อทองไปเล่นน้ำรอบที่4นะคะวันนี้ เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะ ร้อนมาก ตามมาเลยค่ะตามไปดูกันนะคะ สองแม่ลูกจะเล่นน้ำกันนะคะว่าเขาจะสนุกสนานกันแค่ไหนนะคะกับบรรยากาศร้อนๆเนาะ ตามมาเลยค่ะ คุณแม่เนี่ยอยากเล่นน้ำใจจะขาดเลยนะคะเพราะว่าร้อนมาก ตามไปติดๆเลยนะคะอ้าวมงคลทำอะไรคะนั่น ดูน้องมงคลนะคะ น้องเขาทำอะไรเอ่ยกับคุณแม่ทองกวาวนะคะ
ล้อมองกูปอกกูมองกันหรอ
<laughs> อ้าวมงคลเป็นไร โอ้มงคลง่วงนอนนะคะเดี๋ยวแวะทักทายมงคลก่อนเนาะ นี่นะคะน้องมงคลกับคุณแม่ทองกวาวเลยนะคะ กับภาพน่ารักน่ารักของน้องมงคลหลับหรือยัง เนี่ยนะท่านอน โอ้ โอ้น้องร้อนนะคะรู้สึกว่าน้องร้อน ดูนะคะแม่นมก็เอาใจ ใส่ดีมากเลยนะคะคุณแม่ทองกวาว โอ้ยมงคลน้อย มงคลน้อยทำอะไรครับเด็กชายมงคล สงสัยอยากลงเล่นน้ำแล้วนะคะเพราะว่าบรรยากาศร้อนมากเลย นี่นะคะบรรยากาศของ พี่บ่อทองแล้วก็คุณแม่บ่อเงินนะคะ รอบที่4แล้วนะคะ รอบที่4ของวันนี้แล้วนะคะแล้วก็จะมีรอบที่5รอบที่6รอบที่7ตามมาติดๆเลยนะคะเพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างจะร้อน นะคะไอ้หนุ่มผมยาวก็ขึ้นไปแล้วนะคะน้อง หนุ่มผมยาวนะคะน้องหนุ่มผมยาวนะคะพร้อมซับอาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นู้นนะคะ ไอ้หนุ่มผมยาว นี่นะคะคุณแม่ คุณแม่บ่อเงินแล้วก็ พี่บ่อทองนะคะเล่นน้ำ มี3เชือกด้วยกันนะคะ ว้าว บนสูงแล้วนะคะคุณแม่ คงจะถูกใจชอบใจนะคะ บรรยากาศร้อนๆได้เล่นน้ำก็จะ รู้สึกดีเนาะคลายร้อน ดับความร้อนได้บ้างเนาะ ไอ้หนุ่มผมยาวของเราก็อยู่ตรงน้ำตื้นๆอยู่ตรงนี้นะคะไม่กล้าลง น้ำลึกเนาะเพราะว่าน้องยังเป็นช้างเด็กนะคะ หนุ่มผมยาวน้องพร้อมซับนะคะ อ้าว น้องมงคลก็ตามมาติดๆเลยนะคะกับคุณแม่ทองกวาวนะคะกำลังจะลง เล่นน้ำนะคะ นี่นะคะ ไอ้หนุ่มผมยาว ก็อยู่ตรงนี้นะคะเด็กชายพร้อมซับนะคะ นี่คุณแม่ กับพี่บัวทองนะคะ สบายใจใหญ่เลยนะคะได้เล่นน้ำกันเนาะ คงจะถูกอกถูกใจ มากๆเลยนะคะกับบรรยากาศร้อนๆดูนะคะ พี่บัวทองชอบเลย โอ้คิดถึงคุณยายเนาะ อยากพาคุณยายมาเล่นด้วยจังเลย ดูนะคะ เด็กชายสองเชือกกำลังลงเล่นน้ำนะคะ เด็กชายพร้อมทรัพย์กับเด็กชายมงคลนะคะ ลงมาติดๆเลยกับคุณแม่ทองกวาวนะคะ ช้างตัวเล็กก็ไม่ค่อยกล้า ลงน้ำลึกนะคะ นี่นะคะคุณแม่ทองกวาวกับ น้องมงคลแล้วก็ไอ้หนุ่มผมยาวนะคะ เด็กชายพร้อมทรัพย์นะคะนี่ทางนี้ก็เล่นใหญ่เลยนะคะเป็นช้าง ตัวใหญ่เนาะเขาก็จะลงไปในที่ลึกๆนะคะ คงชอบใจพอใจแน่นอนดูพี่บัวทองนะคะโอ้ยนางคงจะชอบใจมากๆเลยนะคะอ้าวอ้าวอ้าวพี่ปาล์มระวังนะครับ ดูนะคะพี่บัวทอง คงจะชอบใจมากๆเลยอุ้ยอุ้ยถูกใจพี่บัวทอง ถูกใจใหญ่เลยนะคะ เรามาดูช้างเด็กด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ดูนะคะน้องโอ้เด็กชายพร้อมทรัพย์ล้มตัวลงนอนเลยนะคะถูกใจใหญ่เลยนะคะ ถูกใจมากๆเลย คุณแม่ทองกวาวก็ยืนเป็นเพื่อนกับเด็กชายมงคลนะคะ ภาพน่ารักน่ารักนะคะ <laughs> โอ้ยดูนะคะ ความน่ารักของเด็กน้อยนะคะ โอ้ยเด็กชายพร้อมทรัพย์ ล้มตัวลงนอนเลยนะคะคงจะถูกใจมากๆเลยนะคะ ฮอนไหนสบึงมอเน่ฮะ นี่พลอยทองนะคะก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เล่นเล่นด้วยกัน3เชือกเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ยังอยู่คุณแม่กับพี่บัวทองนะคะ ชอบใจใหญ่เลยเนาะได้เล่นน้ำสนุกสนานนะคะว้าว ดีใจเนาะเห็นเขาเล่นน้ำแล้วมีความสุขนะคะ คลายความร้อนได้เยอะเลยนะคะมิดเลยอู้พี่บัวทองระวังพี่ปามนั่นนั่น ดูนะคะดำผุดดำว่ายเลยนะคะดูคุณแม่นะคะ ยกตูดยกหางไปทางไหนไม่รู้หัวก็หายแล้วนะคะดูนะคะ ความสนุกเนาะ โอ้ยดีใจได้เล่นน้ำนะคะคงพอใจชอบใจใหญ่เลยนะคะ ทางนี้ก็เป็นคุณแม่ ทองกวาวนะคะพาน้องมงคลลงอาบน้ำนะคะ น้องก็จะไม่ค่อยกล้าลงไปที่ลึกนะคะเพราะว่าน้องยังเป็นช้างเด็กนะคะ เด็กชายมงคลของเรานะคะอันนี้พอแล้วอยู่เดือนมงคล ดูนะคะคุณแม่กับ พี่บัวทอง ทางนี้ก็เป็นน้องมงคลนะคะเด็กชายมงคลโอ้ยดำผุดดำว่ายเลยมงคลโอ้ยโอ้ย ดูน้องมงคลนะคะว้าวว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณแม่ช่วยด้วยคุณแม่ช่วยด้วยดูนะคะ โอ้ยถูกใจใหญ่เลยนะคะเด็กชายมงคล ทางโน้นก็เป็นพี่บัวทองกับคุณแม่บ่อเงินนะคะว้าว ว้าวว้าว ดูนะคะเด็กชายมงคล ดำผุดดำว่ายนะคะสนุกสนานใหญ่เลยดูนะคะว้าวนู่นก็พร้อมเด็กชายพร้อมทรัพย์นะคะ ดูนะคะนู่นทางนู้นก็คุณแม่นะคะไม่ยอมขึ้นเลย ดูคุณแม่ทองกวาวนะคะ หัวอยู่ไหนเนาะ นี่นะคะเด็กชายมงคล สนุกไหมลูกสนุกไหมครับ ดูนะคะ ว้าวเด็กชายมงคล <laughs> ดูคุณแม่ทองกวาวนะคะ หายไปทั้งตัวแล้วมิดเลยนะคะน้องมงคลก็จะดำน้ำอุ้ย ชอบใจใหญ่เลยนะคะเด็กชายพร้อมทรัพย์นะคะทางนู้นก็เป็นเด็กชายพร้อมทรัพย์นะคะ นี่นะคะ ว้าว เด็กชายมงคล อุ้ยจะไปหาแม่ทองกวาวนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยถูกใจใหญ่เลยนะคะดูน้องมงคลเขาเล่นอุ้ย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 ท่าอะไรอ่ะท่าอะไรครับท่าอะไรอย่างนั้นน่ะลูกหืม ใจใหญ่เลยนะคะน้องมงคลเด็กชายมงคลของเรานะคะนู่นคุณแม่ก็ยังไม่ขึ้นนะคะกับพี่บ่อทองนะคะ ควานพี่ปามนี่ต้องเกาะแน่นๆเลยนะคะระวังตกน้ำ ว้าว หายทั้งตัวอีกแล้วพี่บ่อทอง อย่าเกาะคลั่งนะอาย ดูนะคะความน่ารักเมื่อได้เล่นน้ำนะคะไม่มีเชือกไหนอยากขึ้นเลยนะคะ สนุกสนานเนาะได้อาบน้ำก็เย็นฉ่ำ เย็นฉ่ำเลยนะคะ ดูเด็กชายมงคลนะคะ พอใจถูกใจนะคะเด็กชายมงคลของเรานะคะ เด็กชายตัวน้อยๆน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ อ้าวขึ้นได้แล้วเด็กชายมงคลอ้าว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 คุณแม่อ้าวอ้าวดูนะคะคุณแม่ อ้าวอ้าวอ้าวระวังพี่ปาม อ้าว อ้าวอ้าว ดูนะคะความน่ารักของช้างแต่ละเชือกนะคะเมื่อได้เล่นน้ำนะคะดูของน้องมงคลนะคะ ดำผุดดำว่ายนะคะเด็กชายมงคลคุณแม่ก็ไม่ยอมนะคะ ดูนะคะ อ้าวอ้าวอ้าวคุณพ่อระวัง โอ้ เปียกทั้งคนทั้งช้างนะคะวันนี้ เปียกทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะ พอแล้วมั้งหนุ่มเชือกอื่นเขารออยู่ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วปะ ให้เชือกอื่นลงมั่งอ่านดูนะคะพี่บัวทองโอ้นางได้เล่นน้ำเนี่ย สนุกใหญ่เลยโอ้ดูนะคะโอ้ย เปียกทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะวันนี้ ว้าว เด็กชายมงคลปะขึ้นได้แล้วลูก นะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะดับความร้อนได้ระยะหนึ่งเนาะ คลายความร้อนให้เขาได้เล่นน้ำนะคะเพราะว่ามีช้างเชือกอื่นเราลงมาเล่นน้ำคิวต่อไปดูเด็กชายมงคลไม่อยากขึ้นเลยนะคะ ดูนะคะเด็กชายมงคลไม่อยากขึ้นเลยนะคะ ความน่ารักของเด็กชายมงคลดูนะคะดำผุดดำว่ายอยู่ดูน้องมงคลนะคะความน่ารักของน้อง ดูนะคะยกแข้งยกขาโอ้ยถูกใจมากๆเลยนะคะน้องมงคล โอ้ ไปแล้วนะคะคุณแม่กับ พี่บ่อทองนะคะน้องมงคลก็ไม่อยากขึ้นนะคะจะเล่นอีกดูเด็กชายมงคลนะคะ ไปแล้วนะคะให้เชือกอื่นลงมาเล่นบ้างเนาะเด็กชายมงคล เรียบร้อยแล้วนะคะมาถึงหลัก ช้างเรียบร้อยนะคะได้ไปอาบน้ำแล้วคงจะ เย็นชื่นใจนะคะคุณแม่กับพี่บ่อทองนะคะ ต่อไปเราก็ไปร่วมแจมนะคะอาหารกลางวันด้วยกันนะคะ ไปดูซิว่า พ่อควานแม่ควานเขาได้อะไรทานกันนะคะเป็น ข้าวกลางวันกันนะคะ มาเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังบ่งเงิน Family ด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจให้พวกเรานะคะ ว้าวร่วมวงใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ ว้าว
มากินข้าวกันค่ะ
แกงอะไรเอ่ยน่าอร่อยจังเลย
อันนี้แกงปลา
นี่มาหมดเพื่อไทยนึกรอดนี่
นี่นะคะ
แกงปลา
<laughs> เป็นอาหารกลางวันนะคะ
ปลาร้า
มี พ่อควานรีซอร์พ่อควานเอื้องหลวงพ่
แล้วก็ปัดปางโปรจานไป
อควาน
ตกงานแล้วปัดจาน
น้องอ้ายนะคะ อันนี้ก็พ่อควานคุณแม่ทองคูณนะคะ ทางนี้ก็เป็นพ่อควานน้องสร้อยเพชรไม่ดี
ค่ะกินข้าวกันค่ะ
ข้าวครับเป็นข้าว
อันนั้นก็พ่อควานซากุระนะคะ กินข้าวกินข้าวมาค่ะแจมแจมร่วมกันนะคะ
น้องอาย
วงใหญ่ค่ะวันนี้
ไอ้ป้ามเขาอยู่เนี่ยลุงกับป้าของเขา
นี่นะคะ เป็นเมนูที่เราทำนะคะ
ทำญาติกันทำญาติกัน
เนี่ยนะ
ปลามันยังเนี่ย
เลอะอากาศไหมไอชอนอ๋อ
แอะก้า
เดี๋ยวไม่ใช่ในแกงนั่นน่ะนั่นนะ
ไอ้ชอนเอาอ่ะนอน
นี่ค่ะ
คะ ว้าวน่ากินมากๆเลยนะคะแกงปลานะคะ
แกงปลาค่ะ แกงปลาอะไรไม่รู้เนี่ย
แม่ควานพ่อควานมาช่วยกันทำนะคะ
ปลาบา
กระจงเนี่ยมั่ง
นี่นะคะ ผลงานที่ได้วันนี้นะคะปลามองค่ะ
เอากดมอสักละ นี่
มีก้อยปลาด้วยนะคะ
น้องสะบัดไง
เนี่ย ใน
มา
พี่ปามดิ
บักเกลือบักเกลือ
ว้าว
บักเกลือ
หยิบได้จงเนี่ยมั่ง
ว้าว ว้าวว้าวน่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กด <laughs> อร่อยมากๆเลยนะคะแม่ควานบอกว่าอร่อยมากๆเลยเพราะว่า
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยทุกอย่างค่ะ
กินวงใหญ่เนาะอร่อย
ปน
อาหารบ้านๆหาธรรมชาติ
แน่นอนนะคะ ข้าวบ้านๆนะคะ กินแบบธรรมชาตินะคะได้บรรยากาศมากเลยนะคะ
อาจารย์แล้วนะไป
นี่นะคะ
นี่ปลาเสือจากตรงนี้เนี่ย
กับข้าวริมน้ำนะคะ ทานข้าวริมน้ำนะคะ ริมน้ำมูลน้ำชีกันวันนี้ที่วังทะลุนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังบ่อเงิน Family นะคะ
ตู้ไอ้พักแบบเตี้ยงตู้
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้พวกเรานะคะ
ในกระซื้อได้ไหม
ให้ผ่านวิกฤต โควิดรอบสองไปเนาะ บรรยากาศสดๆเลยนะคะชาวช้างตกงานมาร่วมวงรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ
เออปานโนกูแคบๆกว่าจะลุง
อร่อยมากๆเลยนะคะ
อ่ะ ในชนเลย
อร่อยไหมคะพ่อควานแม่ควาน
อร่อยมากเลยค่ะ
เยี่ยมเลยนะคะ <laughs> บอกเยี่ยมเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ต้องขอตัวไปทานข้าวกลางวันก่อนนะคะ
เดี๋ยวไป